ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็เฮงๆรวยๆปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แฟร์จะมาแชร์วิธีการเก็บคูปองในแอป Shopee นะคะ คือแฟร์เข้าไปทัวร์แอปมาแล้วเห็นคูปองเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นสายช็อปนะคะ สายช้อปปิ้งเนี่ยคือจะต้องเข้ามาเก็บคูปองกันตอนเที่ยงคืนใช่ไหม มันจะมีพวกคูปองส่งฟรี คูปองส่วนลดจากร้านค้า คูปองส่วนลดจากในแอปนะคะ ก็ใครที่เก็บไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะบอกว่าเราจะต้องไปดูตรงไหนบ้างนะคะ เราจะได้ไม่ต้องพลาดโอกาสในการเอาส่วนลดนี้ไปใช้ในการซื้อของนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เอ่อจะชำระบิลค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็มีคูปองเยอะเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเคทุกคนเรามาเรียนรู้วิธีการเก็บคูปองในแอป Shopee กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกดเข้าไปในแอป Shopee ก่อนนะ อ่ากดเข้ามา ส่วนแรกเลยนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องดูนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ด้านบนสุดเลยที่มันเป็นหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะคะ มันจะรวมคูปองส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองส่งฟรี คูปองส่วนลดแต่ละร้านค้านะคะ หรือว่าคูปองพิเศษจากแอปพลิเคชันนะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็นไหม Sale New Year โค้ชร้านดังลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็ไล่ๆดูนะ ดูอันที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ แล้วก็เก็บได้เลย ก็ จ่ายบิลต่างๆ เห็นไหม จ่ายบิลตรงนี้ อันนี้เกี่ยวข้องอยู่ แล้วแต่นะคะว่าใครใช้จ่ายอะไร เนี่ย ดูอีกสิ เนี่ยโค้ดส่งฟรีเนี่ยค่ะ อ่ะก็เก็บกันนะ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะ ก็คือตรงนี้ที่เราจะต้องดู ตรงนี้ ก็กดเข้าไปดูได้นะคะ กดไป ไหนมีโค้ดส่วนลดอะไรไหม นี่เห็นไหมคะ โค้ดเยอะแยะมากมายเลย กดเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะว่าเงื่อนไข เงื่อนไขขั้นต่ำ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้ลด หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่เป็นคนที่จะต้องมี Shopee Pay แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเขียนไว้นะคะว่าใช้ได้ถึงวันที่ สี่ มกราคม ก็อ่านเงื่อนไขดูนะคะ แต่ละอันมันก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็เข้าไปอ่าน แล้วก็เลื่อนๆไปนะคะ ก็กดเก็บไปเลย เข้าไม่เข้าไฟก็กดเก็บหมดนะคะ <laughs> อันไหนใช้ได้ก็เดี๋ยวตอนจ่ายมันจะขึ้นเด้งขึ้นมาเองนะคะ ว่าเราสามารถใช้คูปองนี้ได้ ค่าน้ำลดเท่านี้ บัตรเครดิต เห็นไหม มีลดเยอะมาก แล้วก็กดเก็บไปนะคะ เก็บให้หมดเลย อันไหนไม่ใช้ไฟก็เก็บไปก่อน <laughs> เผื่อบางทีแบบว่าเราเราไม่เข้าใจในเงื่อนไขเขาอย่างเงี้ย แต่ว่ามันใช้ได้ ก็กดไป กดไปแล้วนะคะ มีอีกไหม อ่ะ ส่วนที่สอง อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเช็คอินนะ ถ้าใครมีเช็คอินทุกวันนะคะ ก็จะดีมากเลย ไหนลองเข้าไปดูซิ อ่า ใครไม่ได้เช็คอินเลยนะคะ เวลาวิธีเช็คอินนะคะ ก็กดตรงนี้ มันก็จะเป็นตัว coin สะสมไว้ ไว้เป็นส่วนลดนะคะ อ่า เห็นไหมเพิ่มมา เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท อ่า แล้วก็ส่วนต่อไปส่วนที่สี่นะคะ ที่เราจะต้องดูก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนดูให้หมดทุกอันเลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าเฮ้ยคูปองมันจะอยู่ในอันไหนนะ ก็เลื่อนๆดูตั้งแต่อันแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะพอมีทักษะเองนะคะ พอจะดูออกว่าเฮ้ยอันไหนมันคือสิ่งที่เราได้ใช้งาน อ่า วันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารเนาะ ใครที่จะซื้อ Shopee Food นั่นแหละค่ะ คูปองก็เข้ามาเก็บ โค้ดส่งฟรี แล้วก็กดเข้าไป อ่า กดเก็บไปเลยค่ะ ใช้ไม่ใช้ ใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ กดเก็บไปก่อน
もらうためのおしゃれ
กดเก็บ อันนี้ถ้ามันเด้งมาแบบนี้ก็ ถ้าเราจะไม่เปิดของขวัญอะไรเงี้ย เราก็กดออกไปเลยนะ แฟนไม่ค่อยได้เล่น โอนเงินให้เพื่อน อืม ไม่โอนนะ <laughs> อ่ะ กดออก ดูซิ อันที่สาม มีโค้ดส่งฟรีอีกแล้วนะคะ โค้ดส่วนลดปีใหม่ ดูซิมีอะไรบ้าง
のおかげで幸せ
อืม อ่ะ ไม่มี ที่เราต้องการ เราก็เลื่อนไป
言葉の
เลื่อนไป อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นเล่นพวกเล่นเกมนะคะ ใครชอบก็เข้ามาเล่นแล้วก็สะสมเป็นเงินคืนได้เหมือนกัน อ่า โอเค ส่วนอันนี้นะ เดี๋ยวแฟร์จะเข้ามาท้ายสุดเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปชำระบิล ใครที่จะชำระบิลนะคะ ส่วนใครที่จะช้อปปิ้งก็ เลื่อนดูได้เลย ส่วนใหญ่ช้อปปิ้งมันจะอยู่ข้างหน้านะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เราจะต้องดู ตรงนี้คือที่ที่ห้า เราก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ อันไหนที่เกี่ยวข้องกับเราก็เก็บได้ อันนี้ไม่มี อันนี้มีไหม โค้ชหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็เก็บไปแล้วนะ มันก็จะซ้ำๆกันเนี่ยแหละค่ะ ก็กดดูทั้งสามอันเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะ เมื่อกี้ห้าแล้วใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะซ้ำกับข้างในนะคะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็กดไปได้เลย กดเข้าไปดูนะคะ
ご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと
มีอีกไหม
幸せ
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ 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 อ่ะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันเขียนว่า เอ่อ ส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาท แจกโค้ดส่งฟรี อ๋อ มันก็จะต้องกด รางวัลนะ กดให้เขาหน่อย ขึ้นมาหลายรอบมาก เหรียญค่ะ โอเค ตามนั้น อ๋อ มันจะสุ่มว่าเราจะได้อะไรนะคะ เราได้เหรียญมา โอเค ไม่เป็นไร ก็เป็นเกมเล่นเฉยๆ โอเค แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์ จริงๆก็ไม่ใช่ไฮไลท์หรอก มันมีอยู่ข้างหน้าอยู่ แต่ส่วนใหญ่แฟนก็จะกดตรงนี้แหละ บ่อยสุดนะคะ คือกดเข้าไป อ่ะ มันจะอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ เห็นไหมว่ามันจะมีคุ้มทุกบิลจ่ายง่ายได้ทุกที่ ฟรีค่าธรรมเนียม แล้วก็กดเข้าไปนะคะ นี่จ่ายมสี่สิบ ประกาศแจ้งเตือนเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ขอยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมบิลค่าน้ำค่าไฟตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอเค ตามนั้นเลย
自分らしく
นี่เลยจ้า
ご機嫌に過ごしたい。
ยังมีคูปองอีกเยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าใหม่ เก็บไม่ได้
小さな幸せ
นี่มีบิลส่วนลดค่าเทอมด้วย บิลน้องใหม่ leasing
選ぶよう
นี่เลย เนี่ย ใครที่
に
จ่ายบิล leasing นะคะ ก็กดเก็บไปเลยนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย พวกบิลค่าเทอมเนี่ย ใครที่จะชำระเงิน
のせいで。
ค่าเทอมให้ลูกนะคะ ก็เก็บไป นี่อันนี้ก็เป็นบิลประกันสังคม ใครจ่ายก็เก็บไปนะคะ สิบห้าบาท ขั้นต่ำสี่สิบสอง ได้ลดเยอะนะ <laughs> ก็กดเก็บไป กดเก็บไป กดเก็บไปเลยทุกอันนะคะ ส่วนลดประจำสัปดาห์ ก็อ่านดูตัวเงื่อนไขด้วยนะคะ ขั้นต่ำสิบห้าบาท อ่า นี้ก็เป็นคูปองพวกบัตรเครดิตนะคะ ก็กดไป กดเก็บเลยค่ะ กดเก็บ เก็บ เก็บ บัตรเครดิต มีอีกไหม เก็บให้หมด อ่ะ หมดแล้ว อ่ะ ก็เลื่อนดูด้านบนนะคะ เผื่อมีอีกนะ อืม ลูกค้าใหม่ นี่ อันนี้ก็มีอีก Shopee Pay อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกเติมเงินมือถือไหม
もらうため
เติมเน็ต เติมเงินมือถือใช่ ก็กดไปเลยนะคะ
今日も自分
เก็บไป เก็บไปนะคะ
に
เก็บให้หมด
したい。
เก็บไป เก็บไป อ๋อ เก็บไม่ได้
の小さな幸せ
เออ นี่เยอะมากนะคะ ใช้ไม่หมดแล้วเนี่ย
二つ選ぶように。
อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ที่มันจะขึ้นมาให้เราเก็บนะ ส่วนใหญ่ก็ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะซ้ำๆกับด้านในนะคะ เราจะเก็บตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่มั่นใจกลัวแบบว่า เฮ้ย เสียสิทธิ์อะไรเงี้ย ก็กดมาทุกที่เลยค่ะ โอเคนะ แค่นี้เลยนะคะ Shopee ก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด ที่ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าหากว่ามันเปลี่ยนตัวโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะมาอัดคลิปสอนเพื่อนๆอีกนะคะ โอเคจ้า บ๊ายบาย